ทุกคน เราไม่มี topic อัดให้ต้นข้าวอีกแล้ว วันนี้เรากินอะไรกันเนาะ ก็ถ่ายมันดูดิ
ที่ไม่ใช่ข้าว เอาละ ทาดา
ยาว้าว จ้า
เหี้ยอะไรของมึงอ่ะ
ทายดูว่าเส้นอะไร ใครตอบได้เนี่ยได้อะไร
ได้จูบ
จาก
โม
ฮะ
เอาละเราจะมาชิมคำแรกกันเลย
อะไร คำแรกเป็นยังไงล่ะ
พร้อมกับแคท
ปึ๊บ ปึ๊บแล้วไงแล้วควับเข้าไปนี่
อืม
รู้แล้วเหรอ
อืมเหมือนกูปรุงไม่อร่อยเลยแต่อือหือ คือดีอ่ะ ลำบากจัง
เดี๋ยวเรามี
ละลายในปากเลยค่ะ
ทาดา
ถ่ายดูสิ
นั่นคืออะไร อันนี้เป็นที่เหลือจากเมื่อวาน แกง คออีเคียววานวานวานอีกวันวานวานแล้วไง วานแล้วไง ไม่ โบอานวานวานเอกวานวานโทวานอะไร
วันนี้ เออเออเออ
อร่อยนะ อร่อยกว่าก๋วยเตี๋ยว อร่อยเหมือนกันเยอะจัง
อืม
ทำไมสั่งพิเศษอ่ะ
ก็นึกว่ามันน้อยอ่ะ
มันสี่สิบอ่ะ
อืม
ถูกจัง
สี่ห้าถ้าพิเศษสี่ห้า
ถูกจัง
กินอย่างนี้ทุกมื้อคือรวยอะ ประหยัดไม่แค่บอกว่าคนคนนั้นแต่ไม่ได้บอกว่าใคร
ไม่
Fuck
Fuck you ทุกคนวันนี้เราจะมากินอะไรให้ทายกันเรื่องใหม่
อืม
ทิชชู่เหรอ
อืม
เอามาหมดเลย
ทำไมใช้ด้วยกันก็ได้
อ้าว อ่ะเล่าถึงต้นข้าวกันบ้างดีกว่า
อืม คิดว่าต้นข้าวเป็นคนไง
อินดี้
แล้วต้นข้าวที่แบบไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนอะคำว่าต้นข้าว
ต้องสวยในระดับหนึ่ง
อืมเหมือนกันน่าจะต้องเป็นในแบบนางเอกนิยาย อ่อนหวานแล้วก็พ่อแม่ เป็นนักธุรกิจ
อืม
แต่เลี้ยงดูแบบปิด
มีโลกส่วนตัว สรุปมึงไม่ได้หยิบทิชชู่มาเลย
ๆอ้าวก็นี่ไงก็บอกใช้ด้วยกัน ไม่ ก็ใช้ไม่ก็
ทรัพยากร
ทรัพยากรเดี๋ยวนี้คือโลกมันร้อนนะคะก็มีอะไรที่ช่วยก็ได้ก็ เอาละจุดทางอ้อม อุ๊ย อืม
มันจะมีเพื่อนคนหนึ่ง เราแบบเออใช่สะ
อืม มึงว่ากูคิดถึงใคร ที่กูพูดบ่อยที่สุดในช่วงนี้ คือคนคนนั้น
อืม
รู้สึกว่าเพื่อนคนนี้เนี่ย อ่ะเอาเวลาไป ไปถ่ายรูปดีกว่า แล้วมันก็จะ เออ ใส่ถ่ายให้ผมขอเอาไว้ฟิต
อ่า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 
ฮะ นี่คืออะไรเนี่ยตัดออกนะ จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เวลาเราไปถ่ายรูปเนี่ย
อืม
โอเคทุกคนก็ หามุมตัวเองอยากจะสวยอยากจะอะไรแหละอันนี้เข้าใจทราบดีแต่มันจะมีคนหนึ่ง ที่
แต่มีความรู้สึกว่า จะชอบมีความพึงพอใจในรูปน้อยที่สุด
น้อยอืม เขาจะ ไม่พอใจกับ สิ่งที่ เพื่อนทำให้
อืม
ขอมุมนี้ แต่ก็ไม่ได้แบบนั้นขอมุมนู้น ก็ไม่ได้แบบนั้น
ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใหม่เป็นทีม เป็นเฟอร์ก้า
แล้วมันก็เฮ้ย
<laughs> ก็ถ่ายไม่ได้ดั่งใจเขา
อืม ว่าด้วยเรื่องการ ลงรูปภาพ
ลงรูปภาพ ช่วงนี้เขาเปลี่ยนไป
ยังไงคะเล่าสิ
หน้าตาเขาเปลี่ยนไปเพราะเราไม่เจอกับเพื่อนนาน
อืม
แล้วพอเพื่อนลงรูปทีเนี่ยมันก็จะมีความว้าว
อาจจะเป็นอาจจะเป็นแบบรูปจริงก็ได้เพราะเราไม่ได้เจอเขานานเราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินเขา
อืม นะ แต่พูดดักก่อนเลย นั่นแหละเราไม่เจอเพื่อนคนนี้นาน
อืม
เพื่อนเขาลงรูปทีเนี่ยมีความว้าว
มีความแปลกใหม่และแปลกตาเสมอ
เสมอ น่าจะด้วยเพื่อนทำงานคลินิก หน้าเลยเปลี่ยนไป
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ดีนะคะเราสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะ
สนับสนุนอย่างเต็มที่เพราะเราทุกคนล้วน ทำงานคลินิกไม่ได้แต่งรูปอะ
แต่นี้ไม่ได้แต่งหน้านะคะหน้าก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะแต่จริงๆก็ อะไรอย่างนี้เรามาเจอกันได้ แล้วคนเนี้ยก็มีแฟน
อืม มีแฟนมีแฟน
เอาตั้งแต่แรกเลยเดี๋ยวไหมคะ
นี่รู้จักกับเพื่อนคนนี้ตั้งแต่
ไม่ตั้งแต่แรกที่คบกันสิเจอกันไม่นานเนาะ
เจอกันไม่นาน
เอ้ยเจอวัน
เออ
ก็ เจอกันหลายนาทีละ เอางี้ดีกว่า
ก็นานนะหลายเดือน
ก็ถือว่านานนะคะสำหรับใครหลายคน ซึ่งก็ เลยตกลง ปลงใจ
คุยกันประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์ได้ไหมหรือหนึ่งเดือน
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
แล้วก็มาเจอกัน
หนึ่งวัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงประมาณนี้ ดูให้เยอะดูให้เยอะ
แล้วก็
ค่ะ แล้วก็ตกลงปลงใจกัน
รวดเร็ว
อย่างรวดเร็ว ใครมีเพื่อนแบบนี้กดหนึ่งมานะคะ
ไลฟ์ปะ
อืม
คุยเร็วคบเร็วไม่ว่า
อืม
เพราะตอนนี้ยังคบกันอยู่ ธันวานี้ปีหนึ่งแล้วส่งไปเพื่อนหน่อย
ขอให้เพื่อนคนนี้เนี่ย ถ้าได้ฟังอยู่
ไม่ว่าแม่อยู่ไหน
ไม่ว่า
แม่เป็น
นานานา
นานานา
ก็นั่นแหละค่ะ ไม่ว่า แม่อยู่ไหน <laughs> ค่ะไม่ว่าคุณจะฟังอยู่หรือเปล่า ก็ขอให้รับรู้ว่าเราพร้อมจะ support คุณเสมอ
มันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง กลัวสัตว์ที่ทุกคนไม่คาดคิดว่าจะกลัวหางยาว
อ่าใช่
มีขน
อ่าใช่ แล้วก็ วิ่งเร็วๆเนาะ
วิ่งเร็วๆ <laughs> ชอบ เป็นสัตว์เลี้ยงด้วยแมว <laughs> แมว
ใครเนี่ย
มึง
อ้าวแล้วกลัวแมวไม่ได้เลย เพื่อนกูก็กลัวแมวใครกลัวแมวกดสองมา แล้วเวลาที่มันขู่อ่ะ
อืม
แล้วขนมันตั้งด้วยอ่ะ
เออแล้วตอนมันเปียกน้ำอ่ะ
เกลียดเกลียดสิ่งที่เกลียดที่สุดก็คืออ่า หางหางที่ยาวแล้วกำลังตั้งขึ้น
อืม
สิ่งที่สองก็คือ ลูกแมวที่เหี่ยวๆหรือแม้กระทั่งแมวที่เปียกน้ำเกลียดที่สุดในโลกใบนี้ ควายกูเกลียดแบบนี้ไม่อย่างเงี้ยกูไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบจ้องตาด้วย
อ่ะหนึ่งสองสามห้าวิ challenge ปึ๊บ ยังมึงมองเฉียง เฮ้ยเรามาใน topic ที่ว่า เพื่อนกะเทย
มีมากมาย
มันมีมากมายแต่มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ energy เยอะแล้วเหมือนเขาเป็นคนมุ่งมั่น ทำอะไรชอบทำสุดเหวี่ยงเพราะเขาคิดว่า ถ้าพรุ่งนี้ตายทำยังไงเพื่อนเทคยาเพื่อนมีความอ๋องปกติกระเทย
อืม
ล่าสุดที่เจอกัน นัดกันไปกินเหล้าเล่าความเครียดอึดอัดในใจจากที่ทำงาน
เป็นไงบ้าง
บอกไม่ได้ลงเลยแต่เล่า คือเล่าแล้วหนึ่งวง พอมีคนมาเพิ่มหนึ่งคน เล่าไปอีกทีหนึ่ง
ด้วยความที่เพื่อนคนนี้เป็นคนที่ย้ำคิด
ย้ำย้ำซ้ำ พอเพื่อน มาอีกคนนึง เริ่มเล่าใหม่ขอระบาย
อืม
เพื่อนแยกกันกับแยกกันกับเดี๋ยวกูกับเพื่อนกระเทยคนนั้น
เล่าอีก
ไปกินข้าวกัน นั่งโต๊ะกินข้าวเปิ้งข้าวเสิร์ฟเปิ้ง มึง คือมันเครียดเป็นเป็นอย่างนี้จริงๆเริ่มเล่าใหม่ กูฟังสี่รอบ ล่าสุด ไปสมัครงานแล้วเจอมึง
อืมทีนะอืม
ก็เริ่มเล่า ใหม่ให้มึงฟัง
แต่อันนี้ก็ถือว่ากูไม่รู้ไง
ไม่เป็นไรแต่พอกูมาถึง ก็พูดเรื่องเดิม
เล่าอีก
อุ้ย
แล้วมันจะมีคนหนึ่ง
เออ
เป็นคนเดิมที่เราพูดถึงตอนแรก
อืม
เป็นคนที่เล่าเรื่องอะไร
ตลกเรื่องที่ตลก คือเขาจะชอบเล่าเรื่องตลกคือเขาเตรียมแผนไว้แล้วว่า เฮ้ยเนี่ยไปเจอนี้มาเนี่ยอุ้ยโคตรตลก พอเขาก่อนจะเล่าเขาจะมึงพูดแล้วเขาขำเขาจะขำ
เขา เขาจะขำเขาจะขำกับตัวเองก่อน
ชิงขำก่อนขำขำขำเฮ้ยเฮ้ยขำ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 แล้วเพื่อนก็รอฟังแบบเฮ้ยต้อง
อ่ะมึงเป็นไงอะไรเออ
เออ มึงคาดหวังเออ แต่พอเรา ไม่มีอะไร
ใครเคยเป็นบ้างกดสาม กูจะพูดอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
เป็นคนนี้เหมือนกัน
อืม
ที่ชอบเล่าเรื่องซ้ำอ่ะมึงน่าจะเป็น
อ้าว
มึงน่าจะโดนบ่อยป่ะเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆแต่เหมือนฟิวชิต้า
อุ้ยโม เอ้า อ้าว
มันมึงเป็น
ชอบเล่าเรื่องซ้ำแต่คิดว่ายังไม่เคยเล่าถูกไหม
อืมนัดผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็มี ก็นัดนัดนัดเย่ๆตามปกติ
อืม
แล้วถ้าจะถ้ามีแบบ topic อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเก็บมาเล่า
อืม จะไม่เหมือนกับเพื่อนกระเทย เพื่อนกระเทยมันมีความกึ่มความอองก็เข้าใจได้เครียดระบาย
เออ
แต่เพื่อนคนนี้คือ เล่าเล่าให้คนนี้ฟัง มามาอีกวันหนึ่งเล่าให้คนนี้ฟังอ่ะเข้าใจได้คนละคน
เออคนละคน
สักพักหนึ่งเวลาผ่านไป แบบลืมอ่ะ
อืม
เจอกันอีก มึงวันนั้น
กูเคยมีแบบนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
มึงเล่าให้กูฟังนะ อ้าว
เอาเหรอ
ตอนไหนแล้วเถียง
เออ
คนนี้ชอบเถียงคนนี้ชอบเอาชนะ
ตอนไหน เออคนนี้
เอาชนะชอบเอาชนะตัวเองเอาชนะต้องชนะไม่ เถียงให้ชนะ ต้องให้เขาชนะ หรือบางครั้ง แม้แต่เป็นเรื่องของเราเอง
อืม
ถ้าสมมติเราบอกว่า
ไม่จริง
เราชอบสีส้มอะสมมติเราบอกชอบสีส้ม
ไม่จริง
ไม่จริงมึง แต่นี่เรื่องของฉัน
ความรู้สึกของฉัน
แต่เขาเขาจะจำได้แน่เขาบอกว่าจำเขาจำได้แน่ไม่มึงงี้อย่างงี้อย่างงี้
เขาเป็นคนที่ ไม่ชอบยอมรับตัวเอง
ไม่ยอมรับ เอาชนะแล้วหนึ่งไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นยังไงหนึ่ง
ยกตัวอย่างเช่น นัดอีกแล้ว
ไหนอีกแล้ว
นัดอีกแล้วกับผู้ชายคนหนึ่ง จากที่ฟังเขาพูดมาก็แบบ น่าจะรู้สึกแหละ เขาน่าจะเอาใจมาเล่น
อ๋อรักโอเค
เขาน่าจะดูแบบ
ชอบรักคนคุยง่าย
เออ แต่
หรือว่ารักคนนั้นอะไรใช่ไหม
อืมถูกต้อง
พูดถึงเขา
พูดถึงเขาตลอด
เล่าถึงเขา
คุยถึงเขารายงาน
แล้วก็พอเราแซวมึงรักเขาละมึงรักมันละ
อืมมึงลงใจละ
ลงใจ ไม่มึงไม่กูแค่
ไม่ได้แค่อะไรก็แค่
เอ้ย
one night stand
ไม่มึงแต่
แต่
เรา ก็วนกลับไปเรื่องแรก
<laughs>
วนกลับไปเรื่องแรกที่เล่าอีกแล้ว
อืม กูอืดอาด
ก็กูแค่ถามมึงตอบ
ก็มึงส่งให้กูตลอด
แต่กูหยอดเก่ง
ใครมีเพื่อนแบบนี้บ้างกดสี่
อืม
ก็ประมาณนั้นดีกว่า ใครมีเพื่อนที่ชอบแบบเออไม่ได้เสพโซเชียลมาก อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองกดห้ามอ่ะ
แท็กเพื่อนที่รู้ใจคนใต้คอมเมนต์ จบยัง
อ่ะ คำสุดท้ายมื้อสุดท้าย
คำสุดท้ายก่อนจากลากันนี่เลย
หมูแดงทำไมไม่แดงคะ มีใครสามารถตอบได้หรือเปล่า ทำไมถึงเรียกว่าหมูแดง
จะจบไหม
ก็ถือว่าเป็นอ่า
คำถามปลายเปิด
คำถาม อืม <laughs>
อ่ะสุดท้ายพร้อมกัน Cheers เฮ้ยได้ป่ะ อ่ะทีเนี้ยพอปิดคลิปอ่ะเราไม่ได้ตัดมันก็จะมี feel แบบ moment น่ารักแบบตอนขำตอนอะไรกัน นึกภาพออกไหมแบบทำเป็น slow เลยอ่ะอ่ะมาทัก แต่เป็น slow ด้วย
สโลเหี้ยยัง
บ๊ายบาย